พาดูห้องข้างในคอนโดกันนะคะ อันนี้เป็นห้องขนาด สี่สิบเจ็ด ตารางเมตรนะคะ ปูพื้นทาสีใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น ตู้เสื้อผ้า built-in ค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำอยู่ด้านนี้ แต่พอดีสับเบเกอร์แล้วเลยไม่ได้เปิด นี่ค่ะ อันนี้เป็นจะมีแอร์ทีวีตู้เย็นเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านหลังก็จะเป็น ประตูกระจกนะคะ ให้แสงเข้า เป็นแดดเช้านะคะ ด้านหลังแล้วก็อันนี้มีแอร์ทีวี ตู้เย็น แอร์นี้ติดเป็นอินเวอร์เตอร์นะคะ ขนาด เอ่อ ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าจะสองหมื่น สองหมื่นนิดๆนะคะ เย็นฉ่ำมากเลยค่ะ เปิดแป๊บเดียวเย็นแล้วนะคะ แอร์เย็นไว เพราะว่าใช้แอร์ Carrier อินเวอร์เตอร์ ด้านหลังก็ระเบียงก็ตอนเช้าแดดส่องนี้แบบ แดดตอนเช้าดีนะคะ ไม่ร้อน ระเบียงก็กว้างนะคะ อันนี้ก็เดินออกมาด้านหลัง บรรยากาศก็จะประมาณนี้ หลังบ้าน